ค่ะวันนี้ ก็เข้าสู่ วันที่หกเมษายนนะคะ ตอนนี้ก็ ตีหนึ่งแล้วนะคะ ก็เฝ้าคุณแม่มาประมาณ หนึ่งเดือนกว่าแล้วนะคะ ตอนนี้ตั้งแต่ทานอาหารไม่ได้ แล้วก็ก็มีการช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะ ก็คือให้ยา แล้วก็แทงน้ำเกลือนะคะ เนื่องจากคุณแม่เนี่ยนะ ก็มีอาการที่เรียกว่าเนื้องอกในสมองทำให้เส้นเลือดอุดตันสามเส้น แล้วก็มีอาการที่เขาเรียกว่า นะคะ ก็ดูแลกันมานะคะ ตอนนี้ก็คุณแม่ก็ เบื้องบนมาบอกนะคะ ว่าจะมารับคุณแม่ เข้านิพพานนะคะ ในอาทิตย์นี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มที่จะ ปล่อยทำรอบดึกนะคะ เวลา ที่เราเนี่ยต้องการให้ใครคนใดคนหนึ่งนะคะ พ้นทุกข์ถาวร สิ่งที่สำคัญเราต้องแนะนำเข้ามรรคผลนิพพาน พอดีจังหวะได้ทำร่วมกับเพื่อนๆนะคะ นิพพานธรรมนะคะ บ้านนิพพานพระพุทธเจ้านะคะ ก็ขอให้คุณแม่ของข้าพเจ้านะคะ จิตบุญขาว ได้มีอานิสงส์นะคะ ในการที่เขาเรียกว่า สืบทอดพระพุทธศาสนา แล้วก็แนะนำคนไปสู่เป้าหมายสูงสุดคือพระนิพพานนะคะ และตอนนี้ตัวคุณแม่เองก็ ด้วยความที่เป็นเกี่ยวกับ สมองนะคะ ก็จะทำให้มี หลายๆอย่าง มีอัลไซเมอร์ มีในเรื่องเส้นเลือดอุดตัน ทำให้คุณแม่นี้เป็นแบบเหมือนพาราไลซ์หรืออัมพฤกษ์ครึ่งซีกอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่แล้วก็มีประวัติอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์ด้วยนะคะ วันนี้ก็สิ่งที่ทำได้คือคุณแม่เขาเลือกเองนะคะ เราไม่สามารถที่จะเลือกให้ท่านได้เลย เพราะคุณหมอเนี่ย หลังจาก ซี ที สแกนแล้วก็นะ ตั้งแต่คุณแม่อายุ เจ็ดสิบหก ปี ก็ได้ไปตรวจจนคุณหมออ่า เรียกคุณแม่มาว่า ถ้าอยากให้อาการ ค่อยๆดีขึ้นก็อาจจะลองผ่าตัดดู แต่ว่าคุณแม่ไม่เลือกผ่าตัดนะคะ ก็จากนั้นก็อยู่มาได้นะคะ จนตอนนี้อายุเข้า แปดสิบสอง ปีนะคะ แล้วก็โดย สิ่งที่เบื้องบนบอกก็คือต้องหมดอายุขัยอะนะคะ ก็เลยสิ่งที่ทำได้ก็คือแนะนำนิพพานธรรมนะคะ ให้พิจารณาทิ้งร่างกายไม่รู้สึกอะไรหรือรักนะคะ เพราะร่างกายตัวเนี้ยยึดให้จิตวิญญาณตัวเนี้ยต้องมาเจ็บปวดอยู่กับร่างกาย เพราะถ้า ยังไม่ ได้อนุปาทิเสสนิพพานธาตุนะคะ สิ่งที่เป็นสอุปาทิเสสนิพพานธาตุก็จะทำให้คุณแม่เนี่ยนะคะเนี่ยค่ะนะคะ คุณแม่ต้องพิจารณา ถ้าอยากเป็นอรหันต์เร็วนะคะ เพราะพระพุทธเจ้าให้พิจารณา ความไม่เที่ยงของโลก โลก กำจัด เนื้อตัวชีวิตนะคะ เรามาใช้อะไรบนพื้นโลก โลกก็จะทำลายสิ่งเหล่านั้น เพราะฉะนั้นการเป็นตัวละครของโลก แม้แต่โลกมนุษย์ โลกพรหม โลกเทวดานะคะ ก็จะถูกทำลายเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องอธิบายให้คุณแม่ฟังและที่สำคัญนะคะ อยากเป็นอรหันต์เร็วเนี่ย นอกจากทิ้งโลกแล้ว สามโลกแล้วเนี่ย เราต้องทิ้งในเรื่องของนะคะ พิจารณาว่าร่างกายเนี่ยมีแต่ทุกข์โทษภัยนะคะ มีแต่การเจ็บป่วย มีแต่การที่เรียกว่าต้องพลัดพรากผิดหวังนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเวลาป่วยเนี่ยนะทรมานมาก ถ้าเกิดเราไม่สามารถขยับเขยื้อนร่างกายไปทำภารกิจใดๆได้นะคะ แล้วก็สิ่งที่แนะนำแม่ต่อไปก็คือให้พิจารณาความไม่สวยงามของร่างกาย แล้วก็ร่างกายนำความทุกข์มาให้ แล้วก็ให้พิจารณาสิ่งที่เรียกว่านะคะ อ่า ความเป็นกฎอนิจจังทุกขังอนัตตาในสามโลกนะคะ แล้วก็ให้คุณแม่เลือกนิพพานที่เดียวไม่เลี้ยวที่อื่นนะคะ และจากนั้นเนี่ยก็จะประทับใจอันหนึ่งนะคะ เพราะว่า เอ่อ คุณพ่อพระพุทธเจ้าเคยตอบท่านมหาเทพนะคะ ว่าทำอย่างไรถ้าไม่รู้ธรรมมากมายนะ เนื่องจากคุณแม่ก็อายุขนาดนี้แล้วคง อ่า ไม่ไม่เข้าใจสุตตะมากเท่าไหร่นะคะ เรื่อง อ่า ทฤษฎี แต่สิ่งที่เราให้ได้ก็เหมือนกับว่าคุณพ่อจอมเทพที่เป็นคุณพ่อท่านท้าวสักกะนะคะ เทวราชถามว่าถ้าไม่รู้ธรรมเลยเนี่ย วิธีที่จะให้ได้มรรคผลนิพพานเป้าหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนาเนี่ย ควรที่จะให้รับรู้เกี่ยวกับอะไร ก็รับรู้หัวใจของพระพุทธศาสนานะ ก็คือละชั่ว ทำดี ทำใจให้บริสุทธิ์ ถ้าเป็นพระเนี่ยละชั่ว ท่านก็อาจจะหมายถึงว่าการไม่ทำผิดในศีลทุกๆอย่างที่บัญญัติไว้ แต่ถ้าเป็นฆราวาสเนี่ย ก็ที่เป็นชั่วก็กรรมบทสิบนะคะ อืม กายกรรม วจีกรรม มโนกรรมนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของ อ่า ให้เขาระลึกนึกถึงพระนิพพานให้บ่อย แล้วก็จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว การระลึกนึกถึงหรือการตั้งอยู่กับอะไรที่มันจนเคยชินแล้วมันจะไปที่นั่น แล้วก็ให้ภาวนานิพพาน นิพพาน หรือนิพพานสุขขังก็ได้นะคะ นะ หายใจเข้านิพ หายใจออกพาน อันนี้ก็เป็นอะไรที่พระนิพพานนะคะ เมตตาให้ไว้ แล้วก็เวลาท่าน อ่า เหมือนอาจจะเขาเรียกว่าอยู่ระยะสุดท้ายแล้วอะค่ะ เราก็ อ่า มาเปิดเพลง เพลงนี้นะที่พี่วันอ่ะชอบนี่ก็คือรู้สึกว่า
ราชาแห่งธรรมยังไม่มีผู้ใดเทียมเท่า นิพพานชาตินี้ไม่ยากเกินกว่า ใจ จะไปถึง เพียรละเพียรสู้ให้ใจบริสุทธิ์จากกิเลสตัณหา ละสมมติให้สิ้นในกายเขากายเราคลาเคล้ามายา ธรรมะอันล้ำค่าจากสมเด็จพ่อองค์ปฐมบรม บิดา จงทำลายความยินดียินร้ายในโลกใบนี้ หยุดปรุงแต่งยึดมั่นทั้งดีร้าย ละวางตัวตน เลิกโง่ได้แล้วตื่นได้แล้วจากอวิชชา กิเลสตัณหาที่หลอกพาใจให้ต้องเวียนว่ายตายเกิด โลกใบนี้ไม่มีอะไรอย่าหลงเอาอะไรในโลกใบนี้เกิดแก่เจ็บตายนิพพาน อยู่ที่ใจ ดวงนี้ สุขทุกข์เราเขานั้นไม่มีโลกใบนี้ไม่มีสิ่งใดที่เป็นของเรา เกิดมาเพียงเพื่อทำหน้าที่ เพื่อสร้างบารมีออกจากวังวนวัฏสงสาร ไม่ขอเกิดอีกแล้วอย่าเสียเวลา นิพพานชาตินี้ไม่ยากเกินกว่า ใจจะไปถึงในสักวัน กราบนอบน้อมสิโรราบสมเด็จพ่อองค์ปฐม พระนิพพานแสนวิมุตติสุขบริสุทธิ์เหนือกาลเวลา ลูกขอมอบกายถวายชีวาด้วยพุทธสัญญา มีแต่รักของสมเด็จพ่อเต็มทุกพื้นที่ในหัวใจ โลกใบนี้ไม่มีอะไรอย่าหลงเอาอะไรในโลกใบนี้เกิดแก่เจ็บตายนิพพาน อยู่ที่ใจ ดวงนี้ สุขทุกข์เราเขานั้นไม่มีโลกใบนี้ไม่มีสิ่งใดที่เป็นของเรา เกิดมาเพียงเพื่อทำหน้าที่ เพื่อสร้างบารมีออกจากวัง วัฏสงสาร ไม่ขอเกิดอีกแล้ว อย่าเสียเวลา นิพพานชาตินี้ไม่ยากเกินกว่า ใจจะไปถึงในสักวัน ขอให้ใจดวงนี้เป็นหนึ่งเดียีวกับพ่อ
เป็นหนึ่งเด ยวกับพ่อ จะกลับไปหาพ่อ
พ่อ ตราบจนวันสุดท้ายที่หายใจ
ค่ะ แล้วตัวพี่วันเนี่ยก็จะเขียนคำว่านิพพานนี้นะคะ เปิดที่จักระที่เจ็ดกลางกระหม่อมนะคะ ก็คือให้แม่ไปที่เดียวเลยนะคะ เขียน นิพพานโดยเปิดยันไว้ตรงจักระที่เจ็ดนะคะ เขียนคำว่านิพพานเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวผู้คุมกฎท่านจะรู้เองนะคะ พี่วันก็จะสอนอ่าน้องๆทุกคนแล้วก็บอกคุณแม่ว่าทุกครั้งที่เขาเนี่ยนะมีในเรื่องของกายที่มันไม่น่ารักอะค่ะ เราก็จะบอกเห็นไหมให้เขาทิ้งร่างกายตรงนี้เลย อย่าไปเสียดายนะคะ แล้วก็อย่าให้เขาวิตกกังวลนะคะ แล้วก็เอ่ออาบน้ำนะคะ ทำความสะอาดเช็ดตัวให้เขา แล้วก็อะไรที่เขาชอบเราก็เออเหมือนกับให้ไป แล้วก็สิ่งที่ประทับใจก็คือนะคะ ก็ น้อง ที่สนิทกันซึ่งเป็นผู้มีประสบการณ์นะคะ ทางเรื่องของผู้ป่วยที่เห็นผู้ป่วยมีสภาวะแบบนี้ แล้วมีอาการที่เขาก็ ใกล้จะไปเนาะ แต่ตอนนี้สิ่งที่เราก็คือต้องฝึกใจอะค่ะ คุยกับเขาแล้วก็หลังจากเนี่ยค่ะ พี่วันก็ส่วนใหญ่ถ้า ถ้าไม่ได้ใส่พวกน้ำเกลือหรือว่าออกซิเจนตัวนี้ค่ะ เราก็ นะ ไม่ค่อยใส่ใจ